ชอบพี่มากดูทุกวันเลย พี่คะช่วยถ่ายคลิปตอนแพ็คของด้วยได้ไหมหนูชอบดูมากมันเพลินสุดๆ ดูทุกวันจนคลิปพี่ไม่มีแล้ว ได้เลยค่ะ พี่ไข่หวานจัดให้ออเดอร์นี้นะคะ ลูกค้าเครดิตผ่านเป็น iPhone 15 Pro Max ค่ะ ลูกค้า request ของแถมโทนสีชมพูนะคะ จัดไปเลยค่ะคิตตี้กับ My Melody น่ารักมาก หวังว่าลูกค้าเปิดกล่องมานะคะ จะชอบของแถมที่พี่ไข่หวานจัดให้นะ และแถม power bank ค่ะ แถมอะแดปเตอร์ แล้วก็แถมหูฟังไปให้ด้วย เคสฟิล์มก็ไม่ขาดค่ะ ของแถมจัดเต็มทุกรายการเลย เคสก็เลือกแต่สีชมพูไปให้ลูกค้านะ มือถือร้าน Salmon Phone ทุกรุ่นเป็นเครื่องศูนย์ไทยแท้100%มือหนึ่งไม่แกะซีลนะคะ ขอบคุณที่ลูกค้ามาไว้ใจผ่อนกับ Salmon Phone ด้วยนะ และหลายคนถามเยอะมากเลยว่าหนูอายุน้อยผ่อนได้ไหมคะ ผ่อนได้หมดเลยไม่จำกัดอายุนะคะ ไม่จำกัดสัญชาติด้วย ผ่อนมารายวันก็ได้รายสัปดาห์ก็ได้รายเดือนก็ได้ผ่อนได้ตามใจเลยค่ะ สามารถพักการผ่อนด้วยนะสำหรับเด็กที่ไม่มีรายได้เสริมก็แจ้งแอดมินได้เลย จัดส่งฟรีไม่คิดค่าบริการเพิ่มค่ะ สนใจผ่อนจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะคะ ผ่อนง่ายได้เครื่องไวไม่ใช้บัตรเครดิต Salmon Phone